กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คูณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ หลักการประชาธิปไตยนะครับในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยนะครับประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยต้องมีสองขานะนี่คือประชาธิปไตยในบ้านเรานะก็คือเรื่องของภาคส่วนประชาชนนะการกินดีอยู่ดีของเขา นะเรื่องของสิทธิความเท่าเทียมโอกาสต่างๆปัญหาลดความเหลื่อมล้ำนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อการพัฒนาเรื่องของความดีงามในสังคมให้เกิดขึ้นนะครับในหมู่ประชาชนนะครับการใช้กฎหมายที่เป็นธรรมอย่างเงี้ยเป็นต้นส่วนอีกขาหนึ่งก็คือเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยเสถียรภาพนะของรัฐของชาติแล้วก็ความสามัคคีปรองดองนะครับสองขานี้จะต้องสมดุลนะครับแต่ขณะนี้เท่าที่เห็นแล้วนะน่าจะมีอาการบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะเนื่องจากว่าการบิดเบือนสามบิดที่ผมเล่าให้ฟังแล้วบิดเบือนเจตนารมณ์นะครับนะของเสียงโหวตนะครับแล้วก็บิดเบือนในเรื่องของเจตนารมณ์ของกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็บิดเบือนนะในเรื่องของนะครับคำพูดนะการตระบัดสัตย์นะก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งนะซึ่งไอการบิดเบี้ยวบิดเบือนจากเดิมเป็นเส้นตรงนะครับที่ตกลงกันไว้กับประชาชนนะสัญญาไว้กับประชาชนแต่ตอนนี้มันบิดเบี้ยวไป ผมเข้าใจนะครับถึงความรู้สึกเจ็บปวดนะของประชาชนนะก็เรียกว่าเป็นบทเรียนแล้วกันนะความรู้สึกไอ้เจ็บปวดผิดหวังเสียใจนะครับเมื่ออำนาจที่ประชาชนให้ไปนะกับบรรดานะนักเลือกตั้งทั้งหลายเนี่ยมันถูกบิดเบือนไปนะเพราะฉะนั้นความบิดเบี้ยวบิดเบือนนี่แหละครับมันนำมาซึ่งนะความทุกข์ใจของประชาชนนะความรู้สึกเครียดนะความรู้สึกไม่พอใจนะความรู้สึกเหมือนทรยศนะเหมือนถูกหักหลังอะไรประมาณนี้นะครับ นะก็เลยทำให้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเกิดอาการร้อนข้างในใจนะเป็นความรู้สึกผิดหวังเสียใจในสิ่งที่ตัวเองสะท้อนออกไปผ่านเสียงโหวตนะอย่างเช่นการต้องการเปลี่ยนขั้วนะครับนะมันไม่ได้กลับกลายเป็นว่ามันเป็นการผสมขั้วหรือสลายขั้วนะตามที่นักเลือกตั้งนะเรียกกันก็ว่ากันไปนะความผิดหวังจากการพูดอย่างนะกับทำอย่างหนึ่งก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งเนี่ยมันสร้างความผิดหวังให้กับประชาชนนะครับแต่ว่าประชาชนเจ้าของเสียงที่แท้จริงจริงแล้วมีทางเลือกผมบอกแล้วมีอยู่สี่ทางนะครับก็คือทางแรกคือปล่อยมันไปนะทิ้งมันไปช่างมันนะเขาจะไปทำอะไรหลังเลือกตั้งแล้วก็ได้หรือสองสะท้อนนะจากคำวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อโซเชียลการแสดงเชิงสัญลักษณ์ต่างๆหรือสามนะครับขออำนาจนั้นคืนหลังจากที่เห็นการบิดเบี้ยวบิดเบือนแล้วหรือว่าสี่นะครับนะรออีกสี่ปีนะค่อยไปเลือกตั้งใหม่จะไม่เลือกคนที่ตบัดสัตว์อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมชวนคิดก็คือว่า แล้วอีกสี่ปีข้างหน้าจะมั่นใจได้อย่างไร นะว่าบรรดานักเลือกตั้งในเหล่านี้จะไม่ทำซ้ำอีกจะไม่บิดเบือนบิดเบี้ยวอีกนะครับและที่น่าสนใจคือการบิดเบือนบิดเบี้ยวเนี่ยมันจะไปถึงขนาดไหนนี่คือความน่ากลัวการบิดเบือนบิดเบี้ยวเนี่ยมันจะไปสู่ถึงจุดที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายบนหลังลาหรือเปล่าทำให้หลังหักนะครับอันนี้ผมน่าสนใจนะครับเพราะว่าผมเคยบอกแล้วผมมีนิมิตเห็น นะว่าคืนหนึ่งฝันไปเนี่ยว่าผมเดินไปเที่ยวในตลาดเห็นคนกลุ่มใหญ่นะครับผมเอ๊ะ เขาไม่ได้ใส่หน้ากากกันไอ้ผมไม่ได้ใส่หน้ากากหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไปมองหาว่าเขาใส่หน้ากากกันไหมนะเขาปรากฏว่าอ้าว ทำไมตรงจุดนั้นเนี่ยนะมันมีควันขาวๆเกิดขึ้นล่ะนะแล้วพอมองไปอ้าวทำไมคนนั้นใส่หน้ากากจมูกหมูอะนะนึกออกไหมเป็นหน้ากากที่กันก๊าซน้ำตานะครับทำให้ผมตกใจนะครับในความฝันเนี่ยเอ้ยมันเกิดม็อบขึ้นเหรอเอ้ไม่รู้เกี่ยวข้องหรือเปล่านะกับความไม่พอใจความผิดหวังเสียใจนะจากการบิดเบี้ยวบิดเบือนเนี่ยนะครับจึงมาเล่าสู่กันฟังนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประชาชนจะเลือกวิถีทางไหนถ้าเลือกวิถีทางที่สามนะก็คือขออำนาจคืนแล้วเขาไม่ให้คืนเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะเกิดเป็นแบบนี้นะซึ่งผมว่าตอบแทนประชาชนไม่ได้เพียงแต่ว่านี่เล่าสู่กันฟังนี่คือนิมิตอาจจะเกิดจากความ รู้สึกกังวลข้างในใจผมอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ